การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เท่าธัน อี พี สี่ นะครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องความเสี่ยงของกองทุน แปด ระดับนะครับ ถ้าใครก็ตามนะครับที่ติดตามช่องเรามาได้สักระยะหนึ่งเนอะจะสังเกตได้ว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็ลงทุนในรูปแบบต่างๆเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มผลตอบแทนทางรายได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องกองทุนและ ถ้าใครก็ตามที่ยังไม่เคยเริ่มลงทุนเลย ทุกคนอาจจะเคยเริ่มจากการฝากเงินออมทรัพย์ ถ้าเกิดว่าเริ่มเก่งขึ้นมาหน่อยก็อาจจะมีการฝากประจำ หรืออาจจะมีการไปซื้อประกันหรืออะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนเริ่มศึกษาถึงจุดหนึ่งก่อนที่จะไปถึงจุดการซื้อหุ้นรายตัวเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมาจบตรงที่กองทุนก่อน วันนี้เราจะมาอธิบายกันคร่าวๆว่ากองทุนคืออะไร และการแบ่งความเสี่ยง แปด ระดับเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เวลาที่เราไปเปิดบัญชีซื้อขายกองทุนเนี่ยเฮ้ยเขาบอกว่ากองทุนนี้อยู่ในระดับความเสี่ยงที่หกนะ กองทุนนี้อยู่ในระดับความเสี่ยงที่สี่นะ เราจะได้พอเข้าใจคร่าวๆว่าอ๋อโอเค กองทุนนี้มีนโยบายในสินทรัพย์อะไรนะครับ โอเค งั้นคราวนี้ท่านเริ่มมาจากกองทุนก่อนแล้วกัน กองทุนคืออะไร กองทุนเนี่ยชื่อมันตรงๆตัวเลยก็คือกองทุน หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกคนเนี่ยที่มีเงินแต่อาจจะไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้ศึกษาเนี่ยก็เอาเงินหรือทุนเนี่ยมากองรวมกัน และคราวนี้ก็ให้ผู้ที่มีความรู้หรือคนที่ศึกษามาอย่างเช่นผู้จัดการกองทุนหรือคนต่างๆที่มีไลเซนส์ในการดูแลเรื่องเงื่อนไขกองทุนตรงนี้ครับ ไปจัดการลงทุนให้คุณในสินทรัพย์ต่างๆที่เขาสัญญาไว้ตามนโยบายการลงทุน แล้วก็เอาผลตอบแทนให้เราโดยที่แบ่งค่าจัดการไปเป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเอง เพราะนั้นหลักการกองทุนคือง่ายๆอย่างนี้เลย ทุกคนเอาเงินมาร่วมกันและให้คนที่มีความรู้ในการจัดการลงทุนให้คุณ แต่กองทุนเนี่ยก็ถูกแบ่งออกตามกฎหมายเนี่ยเป็นความเสี่ยงทั้งหมด แปด ระดับ แต่ความเสี่ยงแต่ละระดับเนี่ยอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าในแง่ของความเสี่ยงเดียวกันน่ะไม่ได้แปลว่ามันจะเสี่ยงเท่ากันนะ ยกตัวอย่างเช่น ความเสี่ยงที่เกิดว่าท่านบอกว่าความเสี่ยงระดับหุ้น ก็หมายความว่ากองทุนหนึ่งกองทุน A ไปลงทุนหุ้นที่เป็นเกรด ดี หุ้นตัวใหญ่ก็เป็นความเสี่ยงระดับหนึ่ง กองทุน B ไปลงทุนหุ้นตัวเล็กอาจจะผลตอบแทนผันผวนมากก็เป็นความเสี่ยงระดับเดียวกันนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงระดับตรงนี้ถูกแบ่งออกตามสินทรัพย์เนาะไม่ได้ถูกแบ่งออกตามความเสี่ยงที่แบบแต่ละกองทุนจริงๆ ก็ว่ากันที่สินทรัพย์ละกัน เรามาเริ่มดูจากความเสี่ยงระดับที่หนึ่งกัน ความเสี่ยงระดับที่หนึ่งนั่นก็คือกองทุนตลาดเงินในประเทศ กองทุนตลาดเงินในประเทศหมายความว่าอะไร หมายความว่าทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขามีนโยบายว่าจะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุน ในสินทรัพย์ที่คล้ายเงินสด เป็นคล้ายๆกับตราสารหนี้ระยะสั้นที่มีความมั่นคงสูง อาจจะเป็นเรื่องของในรูปแบบของธนาคาร หรืออาจจะเป็นรูปแบบของรัฐบาลที่ออกมาในรูปแบบของตั๋วเงินคลังก็ดี แต่ว่าในนิยามของตราสารหนี้นี้จะต้องมีอายุไม่เกินหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนระดับความเสี่ยงที่หนึ่งเนี่ยเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำมากๆ อาจจะเทียบเท่าได้กับการฝากออมทรัพย์เลยก็ได้ แต่ได้ผลตอบแทนที่มากกว่า เพราะฉะนั้นก็น่าศึกษาเนาะ กองทุนระดับความเสี่ยงที่สอง คือกองทุนตลาดเงินเหมือนกันครับ แต่เป็นกองทุนตลาดเงินที่ไปลงทุนในต่างประเทศ คราวนี้มันดูเสี่ยงมากขึ้นเนอะ เพราะว่าเราไปลงทุนของต่างประเทศแล้ว มันจะมีเรื่องของค่าเงินต่างๆ อะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว นโยบายกองทุนพวกนี้มักจะมีการป้องกันค่าเงินไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นระดับความเสี่ยงที่สองก็จะไม่ค่อยเสี่ยงเหมือนกัน กองทุนระดับความเสี่ยงที่สาม คือกองทุนพันธบัตรรัฐบาล กองทุนระดับความเสี่ยงที่หนึ่งกับสองเนี่ยมันจะต้องอายุไม่เกินหนึ่งปี แต่กองทุนระดับความเสี่ยงที่สามเนี่ยอายุของตราสารหนี้ชนิดนี้จะเกินหนึ่งปีแล้ว ซึ่งก็คือพันธบัตรรัฐบาลนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วกองทุนระดับนี้มีความเสี่ยงในแง่ของเงินเฟ้อที่เปลี่ยนไปในแต่ละปี แต่ก็จะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น เพราะว่าตราสารหนี้ชนิดนี้อายุยาวขึ้นนั่นเอง กองทุนระดับความเสี่ยงที่สี่ คือกองทุนตราสารหนี้ กองทุนตราสารหนี้เหมือนกันทำไมเปลี่ยนระดับล่ะ กองทุนตราสารหนี้นี้เป็นกองทุนตราสารหนี้หรือหุ้นกู้ของเอกชนครับ ก็คือบริษัทเอกชนอาจจะมีการขอเรียรายเงินจากทางนักลงทุนทั่วไปว่าโอเค ฉันขอกู้ยืมเงินประชาชน ก็จะมีบริษัทเครดิตเรตติ้งต่างๆนะครับ เข้ามาให้เครดิตเรตติ้งว่าเรตติ้งดีไหม น่าเชื่อถือหรือเปล่า ซึ่งผลตอบแทนก็จะผันผวนไปตามความน่าเชื่อถือนั่นเอง กองทุนระดับความเสี่ยงที่สี่นี้จะไปลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้นั่นเอง ก็จะทำให้ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น กองทุนระดับความเสี่ยงที่หนึ่งถึงสี่นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นกองทุนที่มีความเป็นเจ้าหนี้ ก็คือเราเป็นตราสารหนี้ทั้งหมด เราเป็นเจ้าหนี้ของใครสักคนหนึ่ง ไล่ตามระดับความเสี่ยงและผลตอบแทน กองทุนความเสี่ยงที่ห้า คือระดับกองทุนผสม คำว่าผสมหมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นกองทุนที่มีนโยบายไปลงทุนทั้งตราสารหนี้ และตราสารทุนในสัดส่วนต่างๆ คำว่าตราสารทุนก็คือหุ้นนั่นแหละ แปลว่ากองทุนชนิดนี้เริ่มลงทุนในแง่ของความเป็นเจ้าของสินทรัพย์แล้ว ไม่ใช่แค่เป็นเจ้าหนี้อย่างเดียวแล้ว คราวนี้นโยบายการลงทุนของแต่ละกองทุนเนี่ยก็จะมีการแบ่งสัดส่วนกันว่าฉันจะลงทุนในกองทุนตราสารหนี้เท่านี้ ฉันจะลงทุนในตราสารหุ้นเท่านี้ ก็แล้วแต่นโยบายการลงทุน อันนี้ก็ต้องศึกษากันให้ดีนะครับว่าเรโชที่เขาปรับปรุงเนี่ยตรงนี้เรารับได้หรือเปล่า กองทุนระดับความเสี่ยงที่หก เป็นกองทุนที่นักลงทุนส่วนใหญ่รู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่ามีการใช้กันบ่อยนั่นคือกองทุนหุ้นนั่นเอง กองทุนตราสารทุน ซึ่งหุ้นในที่นี้จะรวมทั้งหุ้นประเทศไทย และหุ้นต่างประเทศด้วยเหมือนกัน กองทุนระดับนี้ทำไมถึงเป็นที่นิยมและคนรู้จัก เพราะว่ามันมีกองทุนในอดีตก็คือกองทุน LTF เมื่อปีที่แล้วกับ RMF ถืออยู่ค่อนข้างเยอะ รัฐบาลพยายามสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยซื้อสินทรัพย์เหล่านี้เพื่อลดภาษี เพราะฉะนั้นคนก็จะซื้อ LTF RMF หรือกองทุนพวกนี้เพื่อลดภาษีเป็นต้น ทำให้รู้จักกองทุนประเภทที่หกนี้ค่อนข้างดีก็คือกองทุนหุ้นนั่นเองครับ คราวนี้เราก็มาถึงกองทุนระดับความเสี่ยงที่เจ็ดกันแล้วนะครับ กองทุนระดับความเสี่ยงที่เจ็ดนั้นคือกองทุนรวมกลุ่มธุรกิจ หมายความว่าไง หมายความว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนเฉพาะในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราลงทุนในกองทุนหุ้นพวกนี้อย่างเช่น อาจจะเป็นกลุ่มของที่มีนโยบายในการลงทุนทางด้านกลุ่มโรงพยาบาลอย่างเดียว ทางด้านกลุ่มท่องเที่ยวอย่างเดียว หรือกลุ่มค้าปลีกอย่างเดียว ถามว่าทำไมมันถึงมาอยู่ในระดับความเสี่ยงที่เจ็ด นั่นเพราะว่าหุ้นทุกตัวไม่ได้มีการกระจายพอร์ตหรือการกระจายความเสี่ยงในเชิงอุตสาหกรรม เพราะหุ้นทุกตัวในพอร์ตเป็นหุ้นกลุ่มเดียวกัน เพราะนั้นจำเป็นจะต้องใช้ความรู้อย่างมากนะครับในการลงทุนว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ใช่สำหรับธุรกิจกลุ่มนี้ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับกองทุนระดับความเสี่ยงที่แปด กองทุนระดับความเสี่ยงสุดท้ายคือกองทุนทางเลือกครับ กองทุนทางเลือกหมายความว่าไง กองทุนพวกนี้จะมีโครงสร้างที่ซับซ้อน สินทรัพย์อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่เข้าใจได้ยาก อย่างเช่น กองทุนทองคำ กองทุนน้ำมัน กองทุนพวกสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ราคาน้ำมันโลกหรือราคาสินค้าโภคภัณฑ์โลก ดูเทรนด์แนวโน้มของโลก เพราะฉะนั้นกองทุนพวกนี้จะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างซับซ้อนยากต่อการเข้าใจสำหรับนักลงทุนมือใหม่ทั่วไปนะครับและที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นก็คือกองทุน แปด ระดับนั่นเอง จะสังเกตได้ว่านะครับว่ากองทุนแต่ละระดับเนี่ยว่ากันที่ความเสี่ยงในตัวสินทรัพย์ ไม่ได้ว่ากันที่ความเสี่ยงว่าอะไรจะได้มากกว่าได้น้อยกว่า หรือว่าเสี่ยงมากกว่าเสี่ยงน้อยกว่าเสมอไปนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่ากองทุนทองคำเนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่ากองทุนหุ้น หรือหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยกองทุนน้ำมันเนี่ยปลอดภัยมากกว่ากองทุนสินทรัพย์ทางเลือกที่แบบเฉพาะอุตสาหกรรมอันเนี้ยเขาถูกจำแนกตามประเภทของสินค้าและความเข้าใจในการลงทุนนะครับ ถ้าหากคุณมีความรู้และความเข้าใจในการลงทุนในสินทรัพย์นั้นมากกว่า กองทุนระดับที่แปด ก็อาจจะปลอดภัยกว่ากองทุนระดับที่หก ก็ได้นะครับ ในแง่ของความรู้ตรงนั้น และนั่นก็คือความเสี่ยงของกองทุนทั้งหมด แปด ระดับนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราหน่อย กด Subscribe ให้เราบ้าง กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดสาระอย่างนี้จากพวกเรานะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ